สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูธัญชนกศรีอำไพนะคะ หรือครูหยกค่ะ เป็นครูผู้สอนในรายวิชาการงานอาชีพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง ธุรกิจขนาดกลางและธุรกิจขนาดย่อมค่ะ ซึ่งมีหัวข้อสำคัญนะคะ ก็คือประเภทของธุรกิจขนาดกลางและธุรกิจขนาดย่อมนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้ง 1.1 นะคะ และตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ครั้งนี้นะคะ ข้อแรกค่ะ นักเรียนบอกลักษณะของธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแต่ละประเภทได้ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ นักเรียนแยกประเภทธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมได้ค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ นักเรียนวางแผนการสำรวจธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมในท้องถิ่นหรือชุมชน และจำแนกประเภทของธุรกิจได้ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ นักเรียนมีคุณธรรมและลักษณะนิสัยในการทำงานที่ดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูก็มีคำถามนะคะ มาให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันตอบนะคะ นักเรียนคิดว่าประเภทของธุรกิจเนี่ยมีอะไรบ้างคะ แล้วก็มีธุรกิจการบริการใช่ไหมคะ มีธุรกิจแบบไหนอีกเอ่ย ธุรกิจการผลิตนะคะ มีอะไรอีกคะ ธุรกิจการค้าปลีกใช่ไหมคะ ถ้ามีธุรกิจค้าปลีกแล้วอีกข้อหนึ่งน่าจะเป็นอะไรเอ่ย ถูกต้องนะคะ ก็คือจะเป็นธุรกิจการค้าส่งนั่นเองค่ะซึ่งประเภทของธุรกิจนะคะ ก็ได้มีตามที่นักเรียนเนี่ยได้ตอบไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็จะมีวิธีในการจำแนกนะคะ โดยใช้หลักเกณฑ์ที่แตกต่างกันค่ะ โดยมีวิธีการจำแนกนะคะ โดยใช้หลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ ธุรกิจขนาดกลางแล้วก็ธุรกิจขนาดย่อมเนี่ยแบ่งตามลักษณะของการดำเนินงานค่ะ ข้อที่2นะคะ เราก็จะแบ่งตามมูลค่านะคะ ขั้นสูงนะคะ ของสินทรัพย์ถาวรที่กิจการนั้นมีอยู่ค่ะและข้อที่3นะคะ แบ่งตามจำนวนการจ้างงานนะคะ หรือว่าพนักงานที่อยู่ในธุรกิจนั่นเองค่ะ เราไปเริ่มกันที่อันแรกกันเลยนะคะ ก็คือแบ่งตามลักษณะการดำเนินงานนะคะ โดยเราจะสามารถแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะคะ ก็คือธุรกิจการผลิตนะคะ ธุรกิจการบริการค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ ก็คือธุรกิจการค้านะคะ หรือธุรกิจการจัดจำหน่ายสินค้านั่นเองค่ะ โดยเริ่มกันที่อันแรกนะคะ ธุรกิจการผลิตนะคะ เป็นธุรกิจการผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ โดยนำผลผลิตเนี่ยไปจำหน่ายโดยตรงแก่ผู้บริโภคนะคะ หรืออาจจะจำหน่ายแก่พ่อค้าคนกลางนะคะ ทั้งพ่อค้าขายส่งและขายปลีกค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นโรงงานทำขนมปังนะคะ โรงงานผลิตน้ำปลาค่ะ หรืออาจจะเป็นโรงงานทอผ้าพื้นเมืองนะคะ หรือว่าผลิตขนมชนิดต่างๆก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นธุรกิจการบริการค่ะ ธุรกิจการบริการนะคะ จะเป็นธุรกิจที่เสนอบริการต่างๆนะคะ ให้แก่ลูกค้าค่ะ ธุรกิจประเภทนี้เนี่ยก็จะต้องอาศัยแรงงานนะคะ แล้วก็ฝีมือนะคะของบุคลากรนะคะ ในการที่จะให้บริการเพื่อสร้างความพึงพอใจให้แก่ลูกค้าค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ธุรกิจประเภทนี้นะคะ เช่น ร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ร้านซักอบรีดค่ะ คลินิกรักษาโรคนะคะ ร้านตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ หรือว่าอาจจะเป็นร้านอาหารก็ได้ค่ะ รวมไปถึงร้านเสริมสวยนะคะ นวดแผนไทย แล้วก็บริษัทรักษาความปลอดภัยนะคะ หรือว่าบริษัทที่รับจ้างทำความสะอาดก็ได้ค่ะ อันสุดท้ายนะคะก็คือธุรกิจการค้านะคะ หรือว่าธุรกิจการจัดจำหน่ายสินค้านั่นเองค่ะ เป็นธุรกิจที่ทำหน้าที่เป็นคนกลางนะคะ ในการนำสินค้านะคะจากผู้ผลิตนะคะ โดยตรงนะคะหลายรายเนี่ยเพื่อนำไปจำหน่ายนะคะ ต่อให้กับลูกค้านั่นเองค่ะ กรณีที่ลูกค้านะคะ เป็นพ่อค้าที่จะนำสินค้านะคะ ไปจำหน่ายต่ออีกทอดนึงเนี่ยเราก็จะเรียกธุรกิจแบบนี้ว่าธุรกิจค้าส่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ห้างโลตัสนะคะ ห้างแมคโครนะคะ รวมไปถึงร้านค้าส่งด้วยค่ะ แต่ถ้าจำหน่ายสินค้านะคะ ให้ถึงมือผู้บริโภคโดยตรงนะคะ ก็จะเรียกธุรกิจนี้ว่าธุรกิจค้าปลีกค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ร้านขายหนังสือนะคะ ร้านขายแว่นตานะคะ ร้านขายของชำ ร้านสะดวกซื้อ แล้วก็ร้านขายเสื้อผ้าต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมีกิจกรรมนะคะ มาให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันวิเคราะห์ธุรกิจนะคะ ในชุมชนแล้วก็จำแนกประเภทของธุรกิจด้วยค่ะ จากที่เราเนี่ยได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ซึ่งแบ่งตามลักษณะการดำเนินงานลงในตารางเลยนะคะ อันแรกเลยนะคะก็คือโรงงานทอผ้าพื้นเมืองค่ะ อันที่2นะคะ ร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ อันที่3ค่ะ ร้านขายแว่นตานะคะ อันที่4ร้านเสริมสวยค่ะ อันที่5นะคะ ร้านซักอบรีดนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือร้านขายเสื้อผ้าค่ะ เรามาเริ่มจำแนกกันเลยนะคะ เริ่มกันที่ประเภทแรกเลยค่ะ ธุรกิจการผลิตค่ะ นักเรียนคิดว่ามีธุรกิจใดบ้างคะที่อยู่ในประเภทของธุรกิจการผลิตคะ เก่งมากเลยนะคะ ก็คือโรงงานทอผ้าพื้นเมืองนั่นเองนะคะ ประเภทที่2เลยค่ะ ธุรกิจการบริการค่ะ นักเรียนคิดว่าน่าจะมีธุรกิจอะไรอีกบ้างคะที่อยู่ในประเภทของธุรกิจการบริการคะ ใช่แล้วนะคะ อันแรกก็คือการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมคะ อันต่อมาค่ะ ร้านเสริมสวยนะคะ ก็เป็นประเภทบริการเช่นกันนะคะ ก็คือให้บริการในการทำผมนะคะ อาจจะเป็นทำเล็บก็ได้ใช่ไหมคะ มีไหมคะ เก่งมากค่ะ ก็คือร้านซักอบรีดนะคะ ให้บริการในการซักรีดเสื้อผ้าของเรานั่นเองนะคะ ประเภทสุดท้ายก็คือธุรกิจการค้าค่ะ นักเรียนคิดว่าน่าจะมีธุรกิจอะไรบ้างคะที่อยู่ในประเภทนี้ ใช่แล้วนะคะ ก็คือร้านขายแว่นตาใช่ไหมคะ แล้วข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือร้านขายเสื้อผ้านั่นเองค่ะ หลักเกณฑ์ข้อต่อไปนะคะ ที่ใช้ในการแบ่งประเภทของธุรกิจขนาดกลางและธุรกิจขนาดย่อมนะคะ ก็คือการแบ่งประเภทตามมูลค่าขั้นสูงของสินทรัพย์ถาวรที่กิจการนั้นมีอยู่ค่ะ โดยเราสามารถแบ่งได้ดังนี้นะคะ อันแรกนะคะ ธุรกิจการผลิตนะคะ ถ้าเป็นขนาดกลางเนี่ยเราก็จะมีจำนวนสินทรัพย์นะคะ ไม่เกิน 200 ล้านบาทค่ะ ถ้าเป็นขนาดย่อมก็คือจะไม่เกิน 50 ล้านบาทนะคะ ต่อมานะคะ ธุรกิจการบริการค่ะ ถ้าเป็นขนาดกลางเนี่ยก็จะไม่เกิน 200 ล้านบาทนะคะ ถ้าเป็นขนาดย่อมก็คือจะไม่เกิน 50 ล้านบาทค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ ธุรกิจการค้านะคะ โดยเราจะแบ่งเป็นค้าส่งและค้าปลีกนะคะ ค้าส่งเนี่ยนะคะ ก็คือจะมีจำนวนสินทรัพย์ถาวรนะคะ ถ้าเป็นธุรกิจขนาดกลางก็คือจะไม่เกิน 100 ล้านบาทค่ะ ส่วนขนาดย่อมนะคะ ก็คือจะไม่เกิน 50 ล้านบาทนั่นเองนะคะ และธุรกิจค้าปลีกนะคะ จะมีจำนวนสินทรัพย์ถาวรนะคะ ในธุรกิจขนาดกลางเนี่ยไม่เกิน 60 ล้านบาทนะคะ และธุรกิจขนาดย่อมไม่เกิน 30 ล้านบาทนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมีคำถามนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันคิดวิเคราะห์ค่ะ เกี่ยวกับเกณฑ์นะคะ ในการแบ่งขนาดของธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะ โดยใช้เกณฑ์มูลค่าของสินทรัพย์ถาวรนั่นเองนะคะ ข้อแรกค่ะ นาย A นะคะ เปิดร้านนะคะ หนังสือที่จังหวัดนนทบุรี และจังหวัดปทุมธานีนะคะ โดยนาย A เนี่ยมีจำนวนสินทรัพย์ถาวรนะคะ อยู่ประมาณ 13.5 ล้านบาทค่ะ นักเรียนคิดว่าธุรกิจของนาย A เนี่ยเป็นธุรกิจประเภทใดคะ ถูกต้องเลยนะคะ ก็คือจะเป็นธุรกิจการค้าปลีกนะคะ ขนาดย่อมนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ นางหมวยนะคะ ผลิตขนมปังชนิดต่างๆนะคะ จากโรงงานของตนเองนะคะ แล้วนำไปจำหน่ายให้กับพ่อค้าคนกลางค่ะ จนทำให้นางหมวยเนี่ยมีสินทรัพย์นะคะ ถาวรประมาณ 150 ล้านบาทค่ะ นักเรียนคิดว่าธุรกิจของนางหมวยนะคะ เป็นธุรกิจประเภทใดคะ เก่งมากเลยนะคะ ก็คือเป็นธุรกิจการผลิตใช่ไหมคะ เพราะว่ามีการผลิตขนมปังใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นธุรกิจการผลิตที่เป็นขนาดกลางด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เกณฑ์ข้อต่อมานะคะ ก็คือเกณฑ์ที่แบ่งประเภทนะคะ ธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะ ตามจำนวนการจ้างงานค่ะ โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้ค่ะ ธุรกิจการผลิตนะคะ ถ้าเป็นขนาดกลางเนี่ยก็คือจะมีจำนวนการจ้างงานไม่เกิน 200 คนค่ะ ถ้าเป็นขนาดย่อมนะคะ ก็จะไม่เกิน 50 คนค่ะ อันที่2นะคะ ธุรกิจการบริการค่ะ ขนาดกลางเนี่ยก็จะไม่เกิน 200 คนเช่นกันนะคะ แล้วก็ขนาดย่อมเนี่ยก็จะไม่เกิน 50 คนค่ะ ส่วนประเภทที่3นะคะ ธุรกิจการค้า เราก็จะแบ่งเป็นการค้านะคะ การค้าส่งและค้าปลีกค่ะ โดยค้าส่งเนี่ยจำนวนการจ้างงานนะคะ ในขนาดกลางนะคะ ไม่เกิน 50 คนนะคะ ส่วนขนาดย่อมเนี่ยก็จะไม่เกิน 25 คนค่ะ ส่วนการค้าปลีกนะคะ ในขนาดกลางเราก็จะไม่เกิน 30 คนนะคะ ส่วนขนาดย่อมก็จะไม่เกิน 15 คนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคำถามที่คุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนช่วยกันคิดวิเคราะห์นะคะ ธุรกิจการผลิตและธุรกิจการบริการเนี่ยมีการแบ่งประเภทตามจำนวนการจ้างงานเท่ากันหรือไม่อย่างไรคะ นักเรียนคิดว่าเท่ากันหรือเปล่าเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ก็คือเท่ากันนะคะ โดยถ้าการจ้างงานเนี่ยไม่เกิน 200 คนนะคะ จัดเป็นธุรกิจขนาดกลางค่ะ ส่วนถ้าการจ้างงานเนี่ยไม่เกิน 50 คนนะคะ เราก็จะจัดเป็นธุรกิจขนาดย่อมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ คุณครูก็จะมีคำถามนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันคิดวิเคราะห์นะคะ เกี่ยวกับประเภทของธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมค่ะ จากตารางที่นักเรียนเห็นนะคะ ข้อใดเป็นธุรกิจการบริการขนาดกลางคะ ข้อแรกนะคะก็คือจะเป็นลักษณะธุรกิจ A นะคะ แล้วก็จำนวนสินทรัพย์นะคะ จะอยู่ในข้ององูค่ะ ส่วนจำนวนจ้างงานก็จะเป็นข้อที่ 5 นั่นเองนะคะ อันที่2นะคะ ก็จะเป็นลักษณะธุรกิจ B ค่ะจำนวนสินทรัพย์ถาวรเนี่ยจะเป็นข้อคอควาย 100 ล้านบาทนะคะ แล้วก็จำนวนการจ้างงานข้อ 2 ก็คือ 200 คนค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ จะเป็นธุรกิจนะคะ ลักษณะธุรกิจ D นะคะ ก็คือธุรกิจเสริมสวยนะคะจำนวนสินทรัพย์ถาวรข้อขอไข่ 50 ล้านบาทค่ะ แล้วก็จำนวนการจ้างงานข้อ 3 นะคะ ก็คือ 50 คนค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ลักษณะธุรกิจ C นะคะ ก็คือการขายส่งสินค้านะคะจำนวนสินทรัพย์ถาวรเนี่ยกอไก่ก็คือ 20 ล้านบาทค่ะ แล้วก็จำนวนการจ้างงานข้อ 4 นะคะ 100 คนค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ ลักษณะธุรกิจนะคะ จะเป็นข้อ E ก็คือการขายของชำนะคะจำนวนสินทรัพย์ถาวรจอจานนะคะ 10 ล้านบาทค่ะ และจำนวนการจ้างงานนะคะ ข้อ 1 ก็คือ 15 คนค่ะ นักเรียนคิดว่าใน 5 ข้อนี้นะคะ ข้อใดเป็นธุรกิจการบริการขนาดกลางคะ ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อที่ 3 นั่นเองนะคะ เพราะว่าธุรกิจเสริมสวยเนี่ยก็คือเป็นธุรกิจการบริการใช่ไหมคะ แล้วก็จำนวนสินทรัพย์ถาวร แล้วก็จำนวนการจ้างงานเนี่ยก็ถึงตามเกณฑ์ที่กำหนดด้วยนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะทุกคน ต่อไปนะคะครูก็จะมีกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันทำนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ แบ่งกลุ่มแล้วก็แต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันวางแผนนะคะ การสำรวจธุรกิจขนาดกลางนะคะ แล้วก็ขนาดย่อมในท้องถิ่นหรือว่าชุมชนของตนเองค่ะ จากนั้นนะคะลงมือสำรวจตามขั้นตอนที่เราได้วางแผนไว้นะคะ แล้วก็ให้แต่ละกลุ่มนะคะ ร่วมกันวิเคราะห์จำแนกประเภทของธุรกิจนะคะ จากข้อมูลที่ได้จากการสำรวจนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปลงมือทำกิจกรรมกันได้เลยค่ะ จากเนื้อหาในวันนี้นะคะ ที่เราได้เรียนรู้กันไปนะคะ นักเรียนลองช่วยครูสรุปสิคะว่าเราได้ความรู้อะไรกันบ้างคะ ธุรกิจแต่ละประเภทนะคะ ก็จะมีเกณฑ์การแบ่งไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ในเกณฑ์การแบ่งธุรกิจขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมนะคะ มีวิธีการแบ่ง 3 ประเภทใช่ไหมคะ เก่งมากเลยนะคะ การศึกษาประเภทของธุรกิจขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมเนี่ยนะคะ เป็นความรู้พื้นฐานเลยนะคะ ในการประกอบธุรกิจค่ะซึ่งถ้าเราเนี่ยได้ทราบประเภทของธุรกิจนะคะ ก็จะช่วยให้ผู้ประกอบการนะคะ เลือกทำธุรกิจที่เหมาะสมกับตนเองนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจได้ด้วยค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะ ได้ทำกิจกรรมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยนำเสนอผลงานนะคะ การแยกประเภทธุรกิจขนาดกลาง และขนาดย่อมนะคะ ในชุมชนของตนเองที่นักเรียนเนี่ยได้ร่วมกันไปสำรวจมานะคะ ในรูปแบบของซอฟต์แวร์หน้าชั้นเรียนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแบ่งประเภทของธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในครั้งถัดไปเนี่ยเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ